สวัสดีครับ นี่เย็นแล้วมืดแล้ว แล้วมาดูนี่กัน ห้องที่จะทำให้พวกไก่มาอยู่ นี่เอามาปูแล้ว ตรงนี้ของผืนนี่ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วยิ่งอีกสองผืน แล้วตรงนู้นอีกผืนหนึ่งตรงนี้ผืนหนึ่งตรงนู้นเหลืออีกหลายผืนเลย พออยู่แล้ว ส่วนไม้อย่างเงี้ยก็ตีกั้น สูงๆหน่อย ข้างบนก็ไม่ต้องแล้วมั้ง มีคานแล้วเนี่ยที่ต่อกับไฟเนี่ย ต้องดูอีกทีก่อนนะ สบายมาก ไป มืดเลย เหนื่อย นี่ ห้องห้อง เริ่มสะอาดแล้วตอนแรกรกมากเลย มีพัดลมด้วยพัดลม <sighs> นี่ปูนเก็บมานี่ละ โอ้โหเฮียมันย้วย ไม้นิพพาน เปิดไฟเปิดไฟเปิดแฟลช นี่เรา เอาชายมุ้งขึ้นมาอย่างนี้ เปื้อนเลยเฮีย ปึ๊บ หนีบไว้ก่อน เออหนีบไปก่อนอย่าล่วงแล้วเว้ยใช้ได้ โหตรงนี้ทำยากมากเลยเอาน้ำไม่ได้เก็บไป พอดีเลยกำลังหิว นี่ ตรงนี้ยากมากเลย นี่ก็ไม่ได้เก็บ นี่ นี่ข้างนอก นี่ตรงนี้อัดปูนไว้แน่นเลยเห็นไหม อัดปูนไว้แน่นๆเลย ตรงนี้จะไม่ได้ไอ้นี่เลยแต่ช่างแม่งแล้วขี้เกียจแล้วเหนื่อย ไปไปแว่งไว้เงี้ย คือมันก็จะปูดๆนิดนึงนะมองอย่างนี้ก็ปูดๆ แต่มันก็ใช้ได้นะแน่นเลยตรงเนี้ย อัดไว้แน่นเลยปูนเปินเต็มเลยไม่มีรูแน่นอน ตรงนี้ไม่ทำเลยเหนื่อยแล้วไปพรุ่งนี้แล้วกัน นี่เอาหินมาเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวใส่แล้วก็จะเอาไม้อะทำหลักไม้เนี้ยเสียบเข้าไปนึง ให้มันดามกับเสาไว้อะเพราะเสาแม่งงอ เนี่ย เสาแม่งงอจะดามแม่งเลย ส่วนถัง กะที่ว่าจะทำให้น้ำไก่นี่ถังอยู่นี่ หามาแล้วไปซื้อมา มืดแล้ว นี่มีก๊อกน้ำตรงนี้แล้วนะ นี่อยู่แค่ตรงนี้เอง ห้องเนี่ย มีก๊อกน้ำ นี่บันไดบันได นี่ห้องห้อง มีพวกกระเบื้องเหลืออยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่คราบงูแม่งโคตรเหม็นเลยอ่ะ เอามาไว้เนี่ย ต้องมีไฟอย่างนี้สักดวงมั้งเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ตรงข้างบนเนี่ยสักดวง อ๋อ ล็อกไว้นี่หว่า ไป กลับบ้านแล้ว มืดละ อันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ โอเค แค่นี้แล้วครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิ อันนี้ก็หมอนข้าง นี่ไม่ขวานไม่ขวาน นี่ขวานโมเองเลย ยาวดี ปิดไฟก่อน แมลงเข้าปาก เอาไว้เคาะ เคาะไล่งู ด้ามยาวๆ นี่ มาโชว์ฝาดบ้าน นี่ตะตะข่ายด่างเขียว โคตรตกปรกเลยเฮีย พอแล้วไอ้สัตว์ นี่ที่ให้น้ำไก่เราอยู่นู่นในกล่อง นี่เคยเอาให้ดูยังวะ เป็นแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ต่อท่อนี่ชุบ เพราะตัวนี้เป็นตัวข้อต่อ สี่หุน อืม พัดลมแล้วก็สุดยอดแล้ว แค่เห็นพัดลมก็ร้องแล้ว อันนี้มาปูนอนได้ ผ้าห่มทหาร เดี๋ยวหามุ้งลวดมาใส่ อีกสักอัน ก็อยู่ได้แล้ว ตรงนี้ก็ทำประตูใหม่นิดหน่อย ไม่งั้นมันก็เน่าอยู่อย่างเงี้ย เปิดก็เปิดยาก พรุ่งนี้ต้องทำประตูสักหน่อยละ โอเคให้ได้ บ๊ายบายครับผม นี่มีไฟพอดีเลย ห้องสุดท้าย